สวัสดีครับ Uncle Man นะครับผมจะมาเล่น Awesome Magic Trick โอเค โอเค โอเคเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ โอเค อ่ะสี่ตรงนี้โอเค อ่ะ เราจะเอา ตัวนี้ มาใส่ไว้ตรงนี้นะ ติดขึ้นมามันกลายเป็น king เอาตัวนี้ มาใส่ไว้ตรงนี้นะ ติด ปั๊บลงไปมันไปอยู่ข้างล่าง โอเค เอาตัวนี้ มาใส่ไว้ตรงนี้ ติดปรึ้ง มันมาอยู่ตรงนี้ เอาตัวนี้มาใส่ตรงนี้ปึ๊บตรงนี้ ตับเข้ามานี้ โอเค ติด โอเค อ่ะ รีดเข้ามามันจะมีตัวหนึ่งคว่ำอยู่ ปึ๊บขึ้นมา เย่เป็นสี่คิง ว้าว เขาทำได้ยังไงใช่ไหมเขาทำได้ยังไงนะก็เอาอย่างนี้นะ เอาสามใบนะ สามใบใบอะไรก็ได้นะครับสามใบเนี่ยหงายไว้อย่างนี้นะ หงายไว้แล้วอันนี้คว่ำไว้ คว่ำทับไว้เป็นสี่ใบ three card face up and one face down. Put here like this and you see like this, like this, okay, and four king แล้วก็สี่ king อย่างนี้นะ สี่ king เอาไว้อย่างนี้จากนั้นเสร็จเราเอามาจะไว้อย่างนี้นะ จะรวมไปอย่างนี้นะจะรวมไปอย่างนี้ แล้วเราก็ ดันตัว นี้มาตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยข้างล่างนี้ก็เราเอามาอย่างนี้นะ เอามาอย่างนี้เห็นไหม แล้วก็เนี่ยมันทับอยู่ข้างล่างนี้นะสามตัวเนี่ย นี่เห็นไหม อย่างนี้นะมันอย่างนี้ พอเราเข้ามาอย่างนี้ นะครับปึ๊บอย่างนี้เราก็ดึงนี้จากนั้นเสร็จนะครับ พลิกอย่างนี้เลยพลิกอย่างนี้มาเลยโอเคจากนั้นเสร็จก็วางไปเลยหนึ่ง สอง สามสี่ตัวนี้คิงตัวนี้หงายเข้าไปเลยโอเค จากนั้นเสร็จเราจะต้องเอาคิงตัวหนึ่ง ตอนนี้มันมีอยู่ที่นี่อยู่สามตัวสามตัวนี่ คิงตัวนี้สามตัวนะอยู่ข้างบนนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธี ดึงนี้นะดึงนี้ เนี่ยดึงงี้ลงไปไว้ข้างล่างอันหนึ่งโอเค ดึงเอาไว้ข้างล่างอันหนึ่งก็คือ จากนั้นเสร็จเราก็ เอาตัวนี้ แต่เราไม่ได้ให้ดูนะไม่ให้ดูนะเอาอย่างนี้ปรึ้งอย่างนี้นะใส่เข้าไปข้างในนี้ แล้วก็ดีดตึ้งขึ้นมามันจะขึ้นมาอยู่ข้างบน โอเค จากนั้นเสร็จแล้วก็อีกตัวนึงอีกตัวนึงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอาไว้อย่างนี้ เอาไว้อย่างนี้ เรา เข้ามาอย่างนี้เราเดินจับอย่างนี้นะเราดึงกรึบเข้ามามันจะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้เรารู้อยู่นะว่าตอนนี้ เราเอาตัวนี้ใส่เข้ามาตรงนี้หงายหงายอย่างนี้เลยนะใส่เข้ามาอย่างนี้ฟับ มาอย่างนี้ดีดปึ้ง มันขึ้นมาอยู่ข้างบน แล้วอันนี้ ใส่เข้าไปตรงนี้อ้าวตอนนี้นะเราใช้ดีดนี้ ดีด โอเคจากนั้นเสร็จแล้วก็กรีด ฟรึบเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งคว่ำอยู่ มันคว่ำได้ยังไงก็ไม่รู้ ใช่ไหม นี่เป็น Four King อวิซัม Four King